กาฬสินธุ์กำเมืองดินดำน้ำซุ่มผู้ไทยสูงพี่น้องกระทอผ้าแพ้ไหม แพ้ว่าได้เป็นดังราชินีไหมลายวิจิตรของผู้ไทยเอกลักษณ์เมืองน้ำดำ
ป่าน้ำบอนคือขามฝ่าหลังจากกระจังหองป่านฝ่าลงบน แตกจนจนคนปีกโฮแซวกาฬสินธุ์มีสุแนวแอนละบำล่ำฟอนคำอ่อนซ่อนเหล่านี้บรรพชนเพิ่นกล่าวเป็นเรื่องราวบอกสื่อนางนี่สื่อกาฬสินธุ์ให้ได้ยินเก่าโหเป็นเมืองเก่ามาดนมีผู้คนสืบสายตั้งแต่รอสอตนผู้นำคนมาสร้างกาฬสินธุ์เป็นคนแรกแหกบนข่าวริมเป่าแจงแข่งสำโรงฮอดบางโกงริมอ่าวกระแสสินมีน้ำใสไหลลิ้นอากินบ่มีเหือด ซ่อแซวใหม่ผลไปเขียวชะบุงป่ากลุ่มในอื่นน้ำซ่อซ้อนบอนนาทีจังเมนดีเอาหายคนทั้งหลายไปเห็นซอตอบคำถามแจ่มสินดีดำดังกันโสมพระพิเจ้าหัวหน้าเผ่านำคนมาพากันดาดาตกแต่งเมืองปูนสางสมน้ำอ่างกาฬสินธุ์เป็นซื้อหากินอยู่สุเมอบ่มีหอนอ่อนกระสังแต่แล้วพี่น้องกาฬสินธุ์เอ๋ยพี่น้องเมืองไทยเอ๋ย
ครับซึ่งขบวนแห่สักการะในพิธีเปิดงานมาฆปูรณมีบูชาทะเลธุงอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็นำขบวนโดยนางรำจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ที่สวยสดงดงามครับ
เป็นนางรำจากขบวนนางฟ้าแดดสงยางนะครับ ที่ประกอบด้วยนางรำจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และประธานและหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ ซึ่งเราด้วยท่ารำอันสวยงามนะครับ
พี่น้องเอ๋ยบทแห่งการท่านคุณนี้ในคำพี่บอกไว้ว่าท่านคุณกับพระพุทธศาสนาอานิสงส์ยอดยิ่งพบแต่สิ่งประเสริฐพอหลายขอดังประสงค์เจตจำนงเกิดใดในภพภูมิที่ล้ำเลิศเกิดยศยศใหญ่กระดอสมบัติอันมากมีมีท่าสีขาทาสบริวารเคยสอดซอยคงพิมพ์ลอยไปเหนือใต้สถานบุญอีกพระคุณย่อมใดเป็นอาส่งผลสมดำรงไปแม่แท้คือได้ดังฝันแท้แล้ว กาฬสินธุ์มีทรัพย์สินของดีหลาย สาธยายให้หมดปรากฏเห็น หลวงพ่อองค์ดำชุ่มช่ำเย็น เมืองฟ้าแดดก็โดดเด่นเป็นต้นมา มีโปงลางช่างศิลป์ดนตรีสวรรค์เล่นประชันขันแข่งแต่งองค์ค่า เสียงโปงลางดังไกลไปถึงอเมริกา โลกศรัทธาโปงลางอลังการ วัฒนธรรมภูไทยก็ใหญ่ยิ่ง ที่ใดที่เทียบค่าโลกลานฐาน งามทั้งคน งามทั้งคำ สืบตำนาน ตลอดกาลอารยา น่าชื่นชม ขออนุญาตช่างภาพนะคะ ขออนุญาตช่างภาพด้วย ถ้าสามารถที่จะหลีกออกข้างซ้ายและขวาได้ ขอความร่วมมือช่างภาพด้วยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอความร่วมมือช่างภาพด้วยค่ะ ด้วยความขอบคุณค่ะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณจริงๆค่ะ นางรำกำลังไล่รำอยู่ณขณะนี้ คือนางรำนางฟ้าสวรรค์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ ขอทางตรงนี้ด้วยนะคะ ขอทางตรงซ้าย ทางซ้ายขอทางค่ะ ทางซ้ายมือขอทางด้วยนะคะ นางรำจะเลี้ยวซ้ายนะคะ นางรำจะเลี้ยวซ้าย อาท่านขา ทุกท่านเป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีที่งดงาม ขอเส้นทางตรงนี้ด้วยนะคะ อ่านางรำจะเคลื่อนมาตรง
เหมือนขบวนนางรำและก็แต่ละขบวนนะครับมาถึงก็จะ
นางรำจะเคลื่อนมาตรงนี้นะคะ ขอนางรำค่ะขอนางรำเคลื่อนขบวนค่ะ
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ค่ะ นี่คือภาพอันยิ่งใหญ่งดงามเหลือเกิน และคงต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ชาวนักท่อง เที่ยวตลอดจนพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นักท่องเที่ยวที่อยู่ในพิธีนี้จะบันทึกไว้ในความทรงจำค่ะ ซึ่งกาฬสินธุ์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทย ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์จังหวัดหนึ่งของภาคอีสานค่ะ หลังจากขบวนนางรำแล้วก็จะเป็นขบวนอะไรคะน้องป๊อปครับ
ก็จะเป็นขบวนภูมิวิจิตรนะครับ สิบแปด ต้นครับ
ก็จะเป็นขบวนภูมิวิจิตรนะคะ เป็นนับว่าวันนี้เป็นขบวนที่ยาวยาวเหยียดมากเลย ยาวด้วยความยิ่งใหญ่ยาวด้วยความอลังการ
หลังจากขบวนนางรำจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ ก็จะเป็นป้ายเมืองฟ้าแดดนะครับ และขบวนที่กำลังประจักษ์แก่สายตาทุกท่านนะครับ เป็นนักแสดง นะครับ นักแสดง
มินิไลท์แอนด์ซาวนะครับ
ที่แอนซาวในค่ำคืนนี้ ซึ่งมีนักแสดงกิตติมศักดิ์หลายท่านนะครับ เป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับ รวมถึงมีพระเอกนะครับ ก็คือน้องตุ๊กพิเชษกองการด้วยนะครับ
ผมซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการแสดงแสงสีเสียง Mini Light and Sound ชุดสัญญาฮักหักสายแนนแขวนสายบุญเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนนักแสดงกิตติมศักดิ์วันนี้ จำไม่ได้เลย แต่ละคนจำไม่ได้เลย นี่คือขบวนยิ่งใหญ่ของนักแสดงกิตติมศักดิ์ค่ะ